ก่อนครับอิหร่านเริ่มมาครับทำเป็นคึกขวามาในกรอบเขตโทษจ่ายมามันละหุยมันเลยไปหมดเลยครับแล้วก็มาออกหลังอีกฝั่งหนึ่งเหมือนลอดขากองหลังของเราไปนะครับ
ครับผมอิรักนะฮะ
อ่ะอิรักนะครับผมวันนี้กูต้องมีช็อตอย่างนี้หลายดอกแน่นอน
<laughs>
โอ้นี่เกือบเลยครับจังหวะนี้ขวานี่ยัดเข้ามาเสาแรกเนี่ยนะครับนี่ฮะดูอีกครั้งหนึ่งฟาวไปครับผมโอ้ยนี่ครับก็ลอดบอลนี่มันลอดขามานะครับ
ครับผม
เหมือนจะเป็นทางด้านของกรวิกนามวิเศษนะครับครับอาลีฮิมาลีฮิมาวางยาวครับกองหลังวางยาวมามามุดเอาบอลลงโอ้โหเคลียร์ได้ครับจังหวะนี้เกือบไปเหมือนกันครับ
เกือบไป ครับผมเกือบไปแล้วฮะธนบูลเกษารัตน์เคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับจังหวะนี้
อัดนานอยู่ที่บอลครับทางด้านซ้าย
ครับผม
มาดูกันครับจังหวะนี้อาลีอัดนานครับชูมือบอกกูจะเสียแล้วนะวิ่งมาจังหวะนี้แล้วยอดมามงสกัดได้ครับทีมชาติไทยลอยมาอิสมาอิลหนุนมาใหม่ในกรอบเกตเอาจังหวะนี้เอาบอลลงจ้าจ้าเอาอีเหี้ยโดนเฉยเลยล้ำหน้าหรือเปล่าล้ำหน้าครับวายวาย
เอ้ยไม่ใช่ ล้ำหน้าล้ำหน้า โอ้ย
เสียไลน์แมนบอกล้ำนะจ๊ะตัวเธอครับก็ขอบคุณการถ่ายทอดสดด้วยนะครับผมตากล้องที่นู่นนะ
ครับผม อืม
ภาพไม่มาครับภาพช้าไม่มาฮะ
<laughs>
thank you หลายคือไม่ใช่ความผิดของวันนะแล้วไปดูเกมสวนกลับทีมชาติไทยครับจังหวะนี้น่าสนใจกล้องแม่งไม่ซูมไม่สัตว์และขวาขึ้นมาแล้วครับง้างและยิงไกลโอ้
โอ
ยข้ามคานออกไปนะครับปกเกล้าอันนันต์นะจังหวะนี้น่าเสียดายครับหวังว่าจะได้ดูภาพช้าครับวันนี้นะฮะไม่มีหรอกครับ
้ย ครับผม ครับผม กล้องเสียฮะ
คือปกเกล้าก็จังหวะนี้จี้มาเห็นแบบว่าตัวประกบเขาเทไปหาเพื่อนที่เติมขึ้นมาด้วยกันนะมีพื้นที่ก็ยิงซะหน่อยนะครับผู้ก่อนนะครับอิรักบุกมาอีกแล้วครับทางด้านซ้ายได้ทุ่มครับอิสมาอิล
ครับ ครับ
ตั้งท่าเหมือนจะทุ่มไกลกลัวไม่เข้ากรอบเขตโทษหรอก
โอ้โห
จังหวะนี้วิ่งมาทุ่มยาวมาเจ้าโว้ยยังไงเหี้ยเกือบโดนโอ้โห เกือบโดนนะจังหวะนี้ไป
ไม่มี ไม่มีใครมาเคลียร์ทิ้งนะเกือบไปแล้วครับผมปล่อยบอลตก
อับดุลราฮีมครับหรือว่าโมฮันนัดเนี่ยจังหวะนี้โอ้ยแม่งทุ่มไกลคนน่ากลัวเลยเหี้ย ซ้ายอิสมาอิลทุ่มมาภาพช้าไม่เห็นเป็นหน้าที่เราต้องจินตนาการอ่ะนี่มาแล้วจังหวะนี้อุ้ยกระโดดมาช้าจอๆเลยครับแต่ว่ามันเหมือนโดนไม่เต็มขานะ
ครับผมอับดุลราฮิมนี่วิ่งตัดหน้าทางด้านกรวิทย์นางวิเศษเข้ามาชาร์จนะฮะ
ดูทีมชาติไทยเอ้าจังหวะนี้สอดมาซ้ายไม่ล้ำหน้าสุดเส้นมงคลมงคลจ่ายย้อนครับทางด้านซ้ายทางด้านซ้ายยึกยักอยู่เกิกฤทธิ์เกิกฤทธิ์มองหาเพื่อนจิ้มย้อนเจ้าอุ้มยอดยาวมามีพี่มุ้ยคนเดียวโดนมงสกัดเอาไว้ปิ้นมาได้เดินปกเก้ายิงไกลเบาไปนิดหนึ่งครับผมจังหวะนี้ครับ
ครับผมเหมือนว่าโดยบริเวณหน้าแข้งนะของปกเกล้านั้นลูกยิงไกลลูกนี้ฮะ
แล้วก็มีโอกาสจบแต่ไปดูก่อนครับอิรักสวนเก็บได้ยิงได้โอ้ยเจ้าตองกวินบินได้ตบมือ
โอ้ย โอ้ ยตบมือดังๆลูกนี้ super save ครับผม
โอ้โหนี่ครับโดนยิงไกลจากหน้ากรอบเขตโทษครับผมน้ำหนักนี่ดีมากๆครับแต่เจ้าตองบินได้ครับจังหวะนี้กระโดดปัดเอาไว้นะครับ
ครับผม
เป็นทางด้านของอับดุลราฮีมนะโอ้โห
ไม่ปัดนี่เสร็จเลยนะลูกนี้อ่า
ไปดูก่อนนะครับทีมชาติไทยซ้ายเจลุยยิงอ่ะโอ้ยจังหวะนี้คว้าอยู่ครับผมนี่ฮะนูซาบรีครับไม่พลาดครับคว้าอยู่เลยนะครับ
โอ้ย ครับผม
ไปดูครับอ้าวจังหวะนี้อิรักได้ยิงไกลบอดบอดปัดไว้ได้ก็วิ่งปิ้นมาเคลียร์ได้ครับทีมชาติไทยยังไต่เส้นครับและไต่มาออกข้างครับไม่ออกหลังตบมืออีกแล้วครับเจ้าตองเซฟอีกแล้วครับวันนี้
โอ้โห โอ้ลูกนี้กวินเซฟทีนึงแล้วทริสตองโดครับไม่ให้บอลออกหลังนะฮะ
แล้วไปดูซ้ายครับมาใหม่อิรักจังหวะนี้ล็อกเข้าขวาสุดเส้นยอดยัดเสาสองไม่ถึงครับล้นออกหลังอีกฝั่งหนึ่งไปครับผมเป็นตั้งแต่จากประตูของทีมชาติไทยครับเมื่อกี้นี่โดนยิงเลี่ยนๆครับมาที่เสาสองเจ้าตองยังบินมาปัดได้ดูกันอีกครั้งครับ
ครับ
โมฮันหนักนะจังหวะนี้ยิงมาไม่หนักมากครับผมแต่ว่าเจ้าตองกระโดดตบอยู่เลยครับแล้วก็ถือว่าดีนะคือไม่ได้เอาแค่มาขวางอ่ะกระโดดปัดออกไปด้วยนะครับทำให้ปลอดภัยแล้วก็กองหลังวิ่งตามมาเคลียร์ได้ครับทีมชาติไทยจังหวะนี้ขึ้นมาเจเจออกซ้ายมาจังหวะนี้สุดเส้นทีมชาติไทยทันหยุดบอลก่อนครับไม่ล้ำหน้าไหลย้อนมาเจซ้ายหนุนยาวมาจังหวะนี้ล้นอีกแล้วครับน่าเสียดายครับผมโดนมงสกัดออกมาได้ครับดูซ้ายจังหวะนี้หยุดม้วนหมุนสองที่ยังได้ครับอลีอันนันอันนันยอดยาวมาจังหวะนี้ได้มองขวาได้โอ้ยกวินบินมาคว้าอีกแล้วครับจังหวะนี้หล่อเลยครับผม
อ่าใช่ฮะ ครับ ครับ โอ้โห ลูกนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคว้าสวยจริงๆฮะ
โอ้โหกวินต้องโกทูยุโรปแล้วแหละตอนนี้นะครับผมนี่แบบว่าทรงได้จริงฮะ
ครับผม
จังหวะนี้มงเนี่ยไม่แรงมากแต่มันมุมครับผมปิ้นมาขวากวินบินมาขวานี่ถือว่า super save นะครับจังหวะนี้
ครับผมสุดตัวนี้กวินธรรมสัจจานันท์นะอุ้ย
โอ้โห เกือบโดนไอ้มามุดอีกแล้วครับ
นี่นัดต้องต้องระวังมาวุธนะฮะเรื่องลูกมงเนี่ย
ได้ไหววางยาวมาลึกก็ลึกเอ้าพักออกไม่ดีจังหวะนี้ที่จะได้ยิงสวนปิดย้อยๆมาจังหวะนี้ปิดโอ้ยไม่เข้าครับโอ้ยเกือบได้ครับผมทีมชาติไทยจังหวะดีครับโอ้โหนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆภาคเป็นเพลง
ครับผม โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง
โอ้โห โอ้นี่ครับผู้รักษาประตูครับผมต้องตะโกนสั่งเพื่อนเลยครับบอกพลาดหน่อยพลาดหน่อย
ไม่ใช่
ได้ลูกเมะตุม
เตะมุม
ต้องเล่นมาโทษที
ครับผมก็เป็นเจ้าเดิมนะธีรทรบุญมาทันนะ
นึกนึกว่าหมายถึงกู มึงเล่นมุกนี้แล้วแล้ววางยาวมาเสาแรกบอกเอาเรียบร้อย ทีมชาติไทยขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เรียบร้อยครับผมโมจังหวะนี้สายย้อนมาส่งเข้าไปเลยครับทีมชาติไทยขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โหทำได้ครับทีมชาติไทยของเราโอ้โหนี่ครับเรียบร้อยไปเลยครับ กองซูมมาหามงคลอีกแล้วเอาเหมือนหรือว่ากรวิกครับ
ลองดูภาพช้ากันหน่อยนะไม่มีด้วยสัตว์
เออจะมีไหมเนี่ยภาพช้ากูขอภาพช้าหน่อยนี่มาครับซ้ายครับจังหวะนี้เจ้าอุ้มวางยาวมาครับบริเวณเสาแรกกระโดดมงมงคลอีกแล้วครับโอ้โหนี่แหละครับอย่างที่บอกผู้ชื่อใส่คนดีละมงคล
เอามาละ มงคลโอ้โห ตกใจ แล้วขึ้นสูงมากมงคลทศไกรลูกนี้ครับผม
โอ้เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้กระโดดมงอุ้ยตัดหน้าคือแบบว่าตรงนั้นเนี่ยไม่มีกองหลังขึ้นทั้งนั้นที่โดนประกบอยู่นะครับ
ครับผม
ขึ้นมาคนเดียวจะตัดหน้าใครไม่ตัดนะตัดหน้ากรวิทย์ หลุดมาก็เดินนะครับเรียบร้อยครับทีมชาติไทยขึ้นนำหนึ่งศูนย์จากมงคลทศไกร
ฮอตสไก
เยี่ย แล้วก็หยอดยาวมาซ้ายยังเก็บได้ครับผมจังหวะนี้ทางด้านซ้ายล็อกเข้าขวาตอกส้นอิสมาอิลยิงตามมาข้ามคานโอ้
โอ้ข้ามคานอุ้ยกระจอก
ยนี่ ไอ้เหี้ยน่ากลัวเหมือนกันครับโอ้โหนี่ครับบอกเพื่อนทำไมไม่จ่ายให้ดีเพื่อนบอกมึงอะไรไอ้สัตว์
โอ้
โอ้โห
นี่เพื่อนตบมือนะ
ตบมือบอกว่าเยี่ยม
กระจอก <laughs> อ่อนว่ะ
ตบกันเหี้ยอะไรล่ะครับโอ้โหนี่ฮะจังหวะนี้ตอกส้นมาสวยนะครับผมและซ้ายอิสมาอิลได้ตั้งป้อมเน้นๆบอลมันจังหวะกระดอนพื้นพอดีครับติดไซก้อยแล้วก็ย้อยข้ามคานนะครับไปดูบอลยาวอิรักจังหวะนี้นักการโทษเก็บได้ยิงโอ้ยเบาครับผมกวินเปิดยาวมากวินนอยเออร์ครับออกมามงนอกกรอบเขตโทษปีนไปโอ้โหแล้วไม่ออกข้างครับโดเร็วครับกระโดดเคลียร์มาตอนนี้นี่อะไรก็เข้าทางทีมชาติไทยไปหมดนะ
ออก ครับผม
ยังลอยอยู่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษครับบอลอิรักมงหนุนมาใหม่แล้วก็ชงอีกหนึ่งทีคราวนี้เข้าทางโดโดมงสกัดมาอ้าวเข้าทางอิรักยิงไกลเป่ายิงไกลเยี่ยวมดครับแล้วก็ผ่านเสาออกไปครับ
นี่ครับผม
จังหวะนี้สายยอดเข้ามาเสาแรกมงสกัดได้ครับปิ้นมาหนุนย้อย
โอ้ย
โอ้ ยขวาอยู่ครับจังหวะนี้เจ้าตองก็วิ่งกระแทกนิดๆอาจจะเจ็บหน่อยๆครับ
ครับผม
โอ้ยมันหนุนกลับมาครับอัดวานจังหวะนี้นี่ฮะเจ้าตองเจ็บจริงๆด้วยครับต้องเคลียร์ออกข้างไปนะครับ
ครับผมก็หลังกระแทกเสานะฮะ
โอ้ยจังหวะเมื่อกี้นี่เขาเหมือนเขาหนุนยาวมาคือสวนเข้ามากะเปิดแต่ว่าแม่งดีจนเกือบจะมุดคานแต่เจ้าตองยังดีครับสูงใหญ่กระโดดคว้าไว้ได้ครับ
ครับผม
อิรักวางยาวมาใหม่ครับมงตั้งไว้หนึ่งทีนั่งกับเวโทษลอยมาซ้ายพลิกได้ครับผมอิรักยิงไกลเอ้าติดเซฟจังหวะสองโอ้ยโดนแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหน่าเสียดายครับทำเป็นคึกไอสัตว์
โอ้ ครับผม
อู้จังหวะนี้ครับผมกวินครับเซฟแล้วครับอู้นี่ครับคึกกันใหญ่เลยครับคึกลุยๆเลยนะครับโอ้โหนี่ครับผมโดนเลยครับจังหวะนี้ครับยิงไกลมาแล้วก็วิ่งมาซ้ำเข้าไปเป็นประตูครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนี่ยฮะ
ครับผม
อือเอาเลยครับเฮกันลั่นสนามเลยลืมเปิดเอฟเฟกต์โทษที
ไม่มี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 ไอ้เฟเพิ่งเสียเมื่อกี้
นะฮะ โอ้โหนี่ อ่าใช่ครับเอฟเฟกต์เพิ่งเสียเลยฮะ
อืม
ก็เป็นหมายเลขสิบเก้ายิงเข้าไปนะฮะไม่ต้องรู้หรอกครับชื่ออะไร
ช่างมัน
ไม่ใช่ว่ายิงหรอกครับไม่รู้จริงเหมือนแม่งเพิ่งเปลี่ยนลงมาครึ่งหลัง <laughs> ไม่ทันเว้ยโอ้นี่ครับซ้ายยิงจังหวะแรกเนี่ยนะคือมันจ่อเกินไปครับกวินเนี่ยก็ปิดมุมอยู่แล้วครับแต่ว่าเขายิงมาแรงนะครับเลียดๆเนี่ยปัดมาแล้วมันปิ้นแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นครับผมผู้เล่นของอิรักวิ่งมาถึงบอลก่อนครับเจ้าตองไม่ทันเลยครับผมน่าเสียดายครับกรวิทย์ก็พยายามช่วยนะ
ครับ ครับผม อ่าใช่ครับแต่ว่าไม่ทันจริงๆลูกนี้
นี่ครับก็น่าเสียดายครับน่าเสียดายจริงๆครับจังหวะนี้ ทีมชาติไทยนะครับโดนตีเสมอจากอิรักแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ครับผม
นี่แล้วก็คนยิงเป็นไอ้หมายเลขสิบเก้าครับ
มึงเป็นใครอ่ะ
นี่เด็กขโมยบอลครับยิงเสร็จเอาบอลกลับบ้านเอาบอลกลับบ้านเฮ้ยเฮ้ยโดนจับได้ไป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 
เพื่อนพยายามดีใจหิวกูหิวกูเฮีย
แล้วก็ต้องขอบคุณพวกแบบว่ากราฟิกในสนามด้วยนะ
ครับ
ไม่ขึ้นเฮียเลยแหละมาละ โอ้ยโอ้ยเข่าขมเมา
อ๋อข่าวออฟ
ชิว
พีเตอร์ข่าว
อ่าใช่ทุยเฮียไม่ใช่ โอ้นี่มองขยองแซยิงเข้าไปนะจังหวะนี้
เดี๋ยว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 ไอสัตว์อิรักไอ้เหี้ย
มาที่คาเมลเนี่ย
มาทำ อ่าโอ้ยอูดนี่
อ่ะอูดอูดเตาเนี่ยก็
อ๋อ โอ้ยเหี้ยมนรักฟักทองบด
อะไรนะ
มนรักฟักทองบด
ระยะนี้ถือว่าน่ากลัวครับต้องระวังครับทีมชาติไทยจังหวะนี้อัดนานวิ่งมาหยอดแล้วโอ้โห
super save มาเจ้าตองก็วิน
อูกระโดดปัดเอาไว้ได้บอลจะมุดคานอยู่แล้วก็วินบินปัดอีกแล้วครับจังหวะนี้
ตะตุ่มเลย
และสายหยอดมาเสาแรกไทยสกัดออกมาได้นักการรถยิงสวนปิ้นปิ้นและออกหลังไปครับผู้ตัดสินชี้บอกตั้งแต่จากประตูลุยมาจังหวะนี้ติดนิดหนึ่งปิ้นมายังเก็บได้ยิงโอ้ยเกือบเข้าครับจังหวะนี้มันผ่านเสาออกอาทิตย์ไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผ่านเสาออกไปออกอาทิตย์ด้วยเนี่ย
ไปด้วยนะครับ
อือฮึ
โอ้จังหวะมันจะใช่ครับ
ก็พี่มุ้ยจริงด้วย
ตอนยิงแกยิ้มเลยนะเมื่อกี้ ยิงยิ้มยิ้มจังหวะนี้โอ้ยมันโค้งไม่พอนะเอ็กไม่ทันนะอิรักพยายามจีมาแตะผ่านมาหนึ่งครับซ้ายและยัดเลียนมาเลียนนั่นยิงไม่ดีจังหวะสองแตะข้ามคานโอ้ยรอดครับจังหวะนี้ครับเกือบโดนนะทีมชาติไทย
ครับผม ครับผมดีนะเขาเคลียร์ไปให้
โอ้ยเฮียเฮียแล้วก็ยิงออก เป็นฮัมมาดีอามัดเนี่ยจังหวะนี้นะครับผมนี่ฮะก็บอลมันปิ้นมาครับแล้วก็ได้ยิงถือว่าจ่อๆแต่มันผิดเหลี่ยมคือต้องโทษไอ้เจ้าอาลีอัตนานยิงไม่ดีเองจังหวะแรกนะครับ
ครับผม
นี่ฮะยิงว่าวก่อนสุดท้ายเนี่ยไอ้เจ้าอามัดนี่ก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะพลาดไงโอ้ยสัตว์ตอนยิงนี่ด่าด้วยโอ้ยเฮีย
โอ้โห
นูซาบรีและประตูของของใครวะ
อิรัก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะจบเกมหมดแล้วไอ้เหี้ย
แล้วเปิดนะจัดจัดจัดเรียบเลย โก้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  โอ้ยขวาหยอดมาช้าจ่อๆเรียบร้อยครับแล้วเป็นเอเคนายอดิศักดิ์ไกรสอน โอ้ยยิงเข้าไปแล้วครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับฟรีคิกขวาหยอดมาแล้วก็ช้าจ่อๆครับบอลค่อยๆเดินทางช้าๆผ่านมือทางด้านของนูซาบรีเข้าไปครับ
ครับผม
ต้องมาครับท่าอุลตร้าแมนครับนี่ฮะเรียบร้อยครับผมก็เป็นการเตือนใครที่ตั้งท้องอย่าลืมไปอุลตร้าแมนกันด้วยนะฮะ
เอาอุตสาวสั่งยิงแสงใส่แม่งเลยเฮีย
โอ้โหนี่ฮะธงไตรรงค์ของไทยโบกสะบัดในอิหร่านทันทีครับผมเรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งทีมชาติไทยพลิกซ้ำขึ้นมาแดง
ครับผม อือ ฮึกแสงขึ้นมานำ
จังหวะนี้ขวาเจ้าอุ้มหยอดมาฉลับกำแพงหนึ่งปริ้นมากระโดดแปด้วยขวาผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปครับ
ครับผมหมายเลขสิบสามเขาเอาไม่อยู่นะฮะ
เรียบร้อยนะครับผมก็สิบสามเป็นไฟเซานะครับ
ครับผม
โอ้โหจังหวะนี้เจ้าอุ้มเปิดฉลับกำแพงแล้วก็ต้องชื่นชมอดิศักดิ์ไกรสอนหาพื้นที่ได้ดีมากๆตัดหน้าไฟเซาครับแปรส่วนเข้าไปหมดสิทธิ์เลยครับผมนูซาบรีครับ
ครับผม
ชิวๆเลยนะฮะ
ก็ทีมชาติไทยขึ้นนำอีกครั้งครับเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะฮะตอนนี้
สุดยอดเลยทีมชาติไทยว่า perfect ของการเปลี่ยนตัวเลยนะ
อ่าใช่
คนเรียกฟรีคิกก็ตัวสำรองนะครับแล้วอิรักยิงไกลหมาไม่แดกฮะไม่มีอะไรต้องลุ้น
ครับผม เฮียผู้ตัดสินชี้เลยตั้งเตะตั้งเตะมึงทำเป็นไหม
นี่ฮะก็อ่าวันนี้โคซิโก้รอเลยครับสลาวุธมาสุขตัวสำรองเรียกฟรีคิกแล้วก็อดิศักดิ์ไกรสอนตัวสำรองอีกหนึ่งคนยิงประตูนะครับ
ครับผม
ครับอิรักจังหวะนี้ล็อกเข้าซ้ายในกรอบกระโดดยิงโอ้ เข้าประตูตัวเองครับทีมชาติไทยจังหวะนี้ สองสอง ครับ
ครับผม
โอ้ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้อืมน่าเสียดายจริงๆครับผมน่าจะเป็นกรวิทย์นามวิเศษนะฮะ
ครับผม
โอ้จังหวะนี้นี่ซ้ายยัดมาครับผมกรวิทย์บอกเห็นใจแม่งจริงยิงให้แม่งเถอะยังไงเราก็เข้ารอบอยู่แล้วนะฮะ
เอาเสมอไปเถอะไอ้มึงไม่อ่อนไหม
ใช่เพราะเสมอไงเราก็เข้านะครับผม
ถูกต้องฮะแล้วก็แชมป์กลุ่มด้วยนะครับ
นี่ครับผมก็ทีมชาติไทยก็ไม่รีบดูดูมันดันมันจะดันให้ผู้เล่นไทยเรากลับแดน <laughs> บอลยังไม่มาเลยมึงรีบไปไหนแพ้ก็คือแพ้มันลงมารีบเหี้ยอะไรวะ
เออมึงจะรีบไปไหนวะ
โอ้จังหวะนี้ครับซ้ายอาลีอัตนานยัดมาเนี่ยนะครับผมก็บอลเนี่ยอ่าคือแต่มันก็เขาเรียกว่าไงนะผ่านมือกวินมาแล้วด้วยแหละ
ครับ
นะจังหวะนี้เนี่ยนะครับผมก็อาทางด้านของกรวิทย์
อ่ะ
ไม่เคลียร์มันก็เข้าอยู่ดีใช่ไหมเราคิดอย่างนี้นะครับผมก็สุดท้ายดีกว่าให้เขายิงกูยิงเองนะฮะอย่างน้อยวันนี้กูยิงสามประตู
อ่ะ ครับผม อืม ถูกต้องมีชื่อกูเป็นผู้ทำประตู
อ้าวแล้วจบจบเลยไหมเนี่ยจบเลยไหมเนี่ย
จบไหม
จบอ้าวจบเก
จบเลย
ม จบเกมแล้วครับผมทีมชาติไทยครับวันนี้บุกมาเสมอกับอิรักสองประตูต่อสองและทีมชาติไทยเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม
แชมป์กลุ่ม
นะครับผมเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายการคัดเลือกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด รอบทูรัสเซีย
ครับผม
นะครับผมก็เราเข้ารอบแชมป์กลุ่มที่สำคัญครับเราเข้ารอบไปแบบไร้พ่าย
กดเริ่ม
สุดยอดจริงๆครับเราไม่แพ้เลยนะครับในรอบแบ่งกลุ่มครั้งนี้นะครับผม
คอนเนอร์ แปดแปด ดอท คอม ของจริงได้จริงเร็วจริง